มาต่อกันเลย พี่น้อง ที่ 15 มิถุนาเวลา ตี 2 ความจริงแล้ว
俺も守られたか
<coughs> นายแค่อยากจะถูกปกป้องและถูกรัก
俺は一人で
แต่ฉันกลับโดดเดี่ยว ทางเลือกเดียว
生き延びるしかなかっ
คือต้องรอด
た。
โอ้ย
V、
วี
少し休め。
นั่งพักสักหน่อย
ネロ、
เนโร
お前には
ฉันจะเล่าให้ฟัง
教えてやる。
ทุกอย่าง
ユリセンなどという悪魔はいない。
ไม่เคย มี ปีศาจที่ชื่อยูริเซน
奴は
มีเพียงมนุษย์ ผู้ทิ้งความเป็นมนุษย์ไป
力を求めたがゆえに
เพราะต้องการไขว่คว้าหาพลัง
人の心を捨て去った。
โอ้โหหน้าแม่งเลย
ダンテの兄なのさ。
เขาคือ พี่ชายของดันเต้
ダンテ
พี่ชาย
兄？
ของดันเต้เหรอ ใช่
本当の名は
ชื่อจริงๆของเขาก็คือ
バージル。
เวอร์จิล หารู้ไหมเนโรยังไม่รู้นะว่า นั่น ไม่พูดดีกว่า แต่เกมมันเก่าแล้วก็พูดไป แต่ไม่พูดดีกว่า ผลไม้ปีศาจนี่ว่ะ
バジル。
เวอร์จิล
おい、
เฮ้ย
そいつが例の木の実か。
นั่นใช่ผลไม้โม้ไว้หรือเปล่าอ่ะ
うまそうには見えないな。
ไม่เห็นพิเศษตรงไหนเลย
そう、
จริงสิ
ここが始まりだ。
ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นที่นี่
俺は母さんに救われたが、
วันที่แม่ช่วยชีวิตฉัน แล้วก็
お前は違った。
ทิ้งนายเอาไว้
だが母さんは
แต่มีเรื่องหนึ่งที่นายไม่รู้แม่พยายามช่วยนายเหมือนกัน
お前も救おうとした。お前を探してたんだ。
ตามหานายไปทั่ว
死ぬまでな。
จนแม่ถูกมันฆ่า
もはやそんな話に興味などない。
ข้าไม่มีเวลาหลั่งความนิทานของเจ้าหรอกนะ หรือแม้แต่ที่แห่งนี้
この場所にもな。所詮すべて
ทั้งหมดคือภาพลวงตา
この果実
ที่ถูกสร้างจากผลไม้อันแสนวิเศษนี้
生み出した幻に過ぎぬ。
ฝาก
俺が欲するのは
พลังของมัน นี้เจ้าจะเห็น
力、
คือสิ่งที่ข้าต้องการ
それだけだ。これで俺は
และด้วยสิ่งนี้ บ้าเอ้ย ข้าจะได้ครอบครอง
望んでいたすべてを
ทุกสิ่งทุกอย่าง
手に入れる。
มันกินไปแล้ว เฮ้ย
違うな。
เปล่าเลยพี่ชาย
お前は今失ってんだ。
นายไม่ได้มีทุกอย่าง
最後にほんの一かけら残っていた
เศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์สุดท้ายที่นายมี
人間らしさをな。
นายเพิ่งเสียมันไป
くだらん。
มันเป็นเพียงแค่เสียงโอดครวญ
そんなものは力抜き者のざれ言でしかない。どちらが正しい
ของผู้ที่ไร้ซึ่งพลัง เข้ามาสิน้องข้า
俺が思い知らせてやろう。
ข้าจะทำให้เจ้า ตาสว่างเอง
ダンテ。
ดันเต้ มาเหอะ
覚悟はいいか、バージル。今日で全て終わりだ。
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮียกดบล็อกไม่ทัน โอ้บล็อกไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย แม่งเอาจริงเลยวะ โอ้ย โอ้ยแม่งโอ้ย เฮ้ย
これこそが追い求めてきた
นี่คือพลังที่แท้จริงพลังที่ข้าตามหามานานแสนนาน
そういうのに限って
เฮ้ย
意外と使えねえもんだぜ。
เฮ้ยไอ้ท่าย้อนเวลาไอ้ท่าย้อนเวลา อย่าโดนอย่าโดนไม่งั้นเราจะโดนสโล โอ้ยเชี่ยกดบล็อกไปเลยไม่ใช่เหรอวะ เออมาดิโอ้ย มาดิ ไอ้ เร็วเหลือเกิน โอ้ย บอกได้เว้ย ไอ้ โอ้ย เฮียพลังเฮียนี่อีกแล้ว โอ้ย เข้าใกล้มันไม่ได้เลย โอเคแปลงร่างอะ คือมันปล่อยพลังออกมาเข้าใกล้มันไม่ได้เลย โอเค อึด
どうしたバージル。
เป็นไรเวอร์จิล
出し惜しみしてる場合か。
มันไม่ออกมือไปหน่อยเหรอ
確かに。
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
邪魔だ。
ไปให้พ้น
なぜだ。
ทำไม
なぜそれほどの力を。
เจ้าถึงแข็งแกร่งขนาดนี้
何も失っていない貴様が。
เจ้าไม่เคยสูญเสียอะไรเลยนี่
失ったからって
มันไม่เกี่ยวกับการสูญเสียเลยหรอก
強くなるわけじゃねえ。
เพราะแค่คือทางเลือกหนึ่ง
失いたくないから強くなるんだ。
การต่อสู้คือความสามารถ จานเล่โอ๊ย ภาคอยู่สัตว์ เฮ้ย ซอเดอะบัสเตอร์ เฮ้ย เฮ้ยมันปล่อยพลังแล้ว โอ้ยเหี้ย แม่งแรงจังวะ โอเคใช้ไปเลย
からが本番だ。
เฮ้ย พุ่งไปดี
兄弟で殺し合ってるの。
พวกนั้นเป็นแฝดเหรอ ทำไมถึง
これも己の正義を
ต้องสู้เพื่อตัดสินก็ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน
証明するためだ。
ผู้ชายก็อย่างนี้แหละ
相手が家族だろうと戦うより他ない。イカれてやがる。
แม้ว่าศัตรูต่อหน้าจะเป็นสายเลือดเดียวกันก็ตาม ไร้สาระเป็นบ้าเลย
兄にとっては弟が、
พี่น้องฝาแฝดคู่นั้น ไม่ยอมรับ
弟にとっては兄の存在が
ความตัวตนของอีกฝ่ายนั่นแหละคือเหตุผล
戦う
ที่พวกเขาต้องต่อสู้
理由なんだ。
และเวอร์จิลก็ตาย
ダンテ
ดันเต้
遅かったな。
มาช้านะ
もう終わるとこだ。
เพิ่งเสร็จงานเลย
あれが兄貴か。
นั่นพี่ชายจริงๆนั่นเหรอ
一応な。
ก็คงจะใช่แหละ
じゃああんたの家族が
ฉันนั่นอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
全ての元凶か。
สายเลือดแท้ๆของนาย
その通り。
ถูกเพงเลย
やはり
จนลมหายใจสุดท้ายเลยสินะ
勝てなかったか。
เจ้า
V、
วีถอยไป
下がれ。そろそろとどめを刺すぞ。
เดี๋ยวแถวนั้นจะเละ ไม่ใช่เล่นนะ
いや、
ไม่
待て。
ขอร้องอ่ะ
俺がやる。
ปล่อยฉัน
最後くらいは俺が
ฉันอยากจะจบการต่อสู้นี้
自分自身の手で。
ด้วยมือของฉัน แล้วอยู่ตรงกลางด้วยนะหัวใจอ่ะ
無様だな。
อย่าได้ขัดขืนเลย
俺に抗えないようでは
ถ้าแค่อยากจะการฉันไม่ใช่เหรอมันก็เหมือนนายแพ้แล้ว
お前に勝ち目はない。
俺は
ข้า
負けん。
จะไม่แพ้
ダンテに、
ดันเต้หรอก
奴にだけは
ไม่ใช่กับดันเต้ข้าต้องการพลัง
力が欲しい。もっと力を。
มากกว่านี้
わかるさ。
ฉันรู้
俺はお前だからな。
เราก็เหมือนกันนายกับฉัน
俺たちは
นายเสียฉันไป
互いを失った。
ฉันก็เสียนายไป
だがその思いだけは
แต่ว่าเชื่อมถึงกันด้วยความรู้สึกเดียว
繋がっていたんだ。汝が枝は我が枝と交わり、
ทิ้งกิ่งก้านของเจ้าแล้วข้าน้ำพัวพ้นและรากเหง้าของเรานั้น
我らが根は一つとなれり。
คือหนึ่งเดียว ต้องห้ามต้องห้ามไม่ทันเวอร์จิลฟื้นคืนชีพ
どういうことだ。
นี่มันอะไรกันน่ะ
バージル。
เวอร์จิลเวอร์จิลโอเคดูกันต่อเลยดีกว่า